การฝึกเขียนกระหนกเปลวมีหลายวิธีนะครับ วิธีที่กำลังสาธิตอยู่นี้ก็คือวิธีที่ไม่ต้องร่างโครงสร้างก่อนนะครับ เกิดจากความชำนาญในการฝึกฝน ที่เข้าใจลวดลายแล้วนะครับ รู้ที่มาที่ไปของลวดลายแล้ว เราก็สามารถฝึกโดยที่ไม่ต้องทำโครงสร้างนะครับ กระหนกเปลวหันหน้าไปทางซ้ายและกระหนกเปลวหันหน้าไปทางขวาครับ ฝึกโดยไม่ต้องทำโครงสร้างนะครับ เข้าใจลวดลายดีแล้ว ต่อไปสำหรับผู้ที่ต้องการฝึกเบื้องต้นนะครับ เพื่อให้เข้าใจความเป็นมาเป็นไปสัดส่วนของลายกระหนกเปลวนะครับ โครงสร้างสามเหลี่ยมครับ แล้วก็แบ่งครึ่งครับ เพื่อให้ง่ายนะครับ แบ่งครึ่ง และเราจะได้ครึ่งบนและครึ่งล่าง ครึ่งล่างแบ่งครึ่ง ครึ่งบนแบ่งครึ่ง ข้างบนแบ่งครึ่ง บนสุดแบ่งครึ่ง และแบ่งครึ่งอีกนะครับ จะได้ประมาณนี้เพื่อไม่ให้งง เขียนตัวเลขกำกับให้เลยครับ 0 1 2 3 4 5 6 7 นะครับ ตามเส้นนะ เส้น 0 1 2 3 4 5 6 7 ข้างบนสุดนะ 7 ครับ เอาละ เอากระหนกหันหน้าไปทางไหนหันหน้าไปทางขวาก็ได้ หันหน้าไปทางนู้นนะ กระหนกตัวนี้นะครับ เส้นแรกก็คือ โค้งนี้ครับ จากเส้นนี้โค้งมาประมาณนี้นะ ต่อไปจุดตรงนี้เส้นที่ 3 โค้งมาโดนเส้นที่ 2 แล้วก็เส้นที่ 1 เห็นไหมครับ ต่อไปเส้นตรงกันข้ามเส้นที่ 4 มาชนเส้นที่ 3 และมาบรรจบเส้นที่ 2 เส้นที่ 5 โดนเส้น 4 แล้วมาบรรจบเส้น 3 เส้นที่ 6 บรรจบเส้น 5 แล้วก็มาชนเส้น 4 เห็นไหมครับ ตามนี้เลยนะ และเส้นที่ 7 ข้างบนสุดนะครับ ประมาณครึ่งหนึ่ง ตรงนี้นะ โค้งมาชนกันครับ เห็นไหมครับ และเส้นสุดท้ายมาประมาณนี้ เห็นไหมครับ จะได้จำง่ายนะเส้น 0 1 2 3 จนถึง 7 นะครับเอาละต่อไปหน้าตาจะออกมาอย่างนี้ นะครับ เริ่มต้นจาก ขาก่อนเลยครับ เส้น 2 โค้งเข้ามา ตัวนี้ก็กลายเป็นขาครับซึ่งสอดคล้องกับเส้นนี้นะครับ เส้นนี้ก็ จะมีกาบสูงขึ้นมา แหลมแล้วก็มาบรรจบกับเส้นนี้นะครับ ได้แล้วครับ ตรงนี้ก็มาชนกับเส้นนี้เห็นไหมครับ เน้นเส้นให้ชัดเจนตรงนี้ก็เป็นกาบ ออกมาประมาณจากกึ่งกลาง เส้นนี้ มีอยู่หลายวิธีนะครับวิธีนี้ก็คือ เป็นทางเลือกอีกวิธีหนึ่งนะครับ มาชนกันครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็ต่อโค้งมาเนี่ยแล้วก็จะมาชนตรงนี้แต่ว่าเส้นตรงนี้ลากลึกลงมาอีกหน่อยนึง เพื่อให้ได้ความโค้ง แง่งอนที่สวยงามนะครับ มานี้ตรงนี้ก็กลายเป็นเส้นโค้งครับเชื่อมกันเห็นไหม เชื่อมกันครับ ตรงนี้ลากยาวลงมา ตรงนี้ก็จะกลายเป็นกาบเล็ก เห็นไหมครับกาบเล็กนะ แล้วก็มาเชื่อมเส้นเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะลากยาวตามโครงสร้างเส้นโค้งตรงนี้ก็โค้งให้ครับระหว่างเส้นที่มาบรรจบกันก็โค้ง ตรงนี้ก็ยอดแหลมครับ เห็นไหม เรียบร้อยครับต่อไปเก็บรายละเอียดโดยการ เติมไส้ครับ กึ่งกลางยอดแหลม กลายเป็นโครงสร้างตัวเหงาครับ บากเก็บรายละเอียดนะครับ กึ่งกลางของเส้นนี้ ค่อยๆโค้งตัว S แล้วก็โค้งออกไปครับรับกับ เส้นเดิมตรงนี้เหมือนกันครับ ค่อยๆโค้งเป็นตัว S รับออกมา ชนโครงสร้างเส้นเดิม ตรงนี้เช่นเดียวกันครับ ตรงนี้ก็จะสั้นหน่อยเพราะว่าอยู่ในช่วงที่เริ่มเล็กแล้วนะครับส่วนยอดข้างบนไม่ต้องบากเพราะว่า เส้นเขาสั้น พื้นที่ไม่เยอะนะครับ เน้นเส้นให้ชัดเจน นี่คือกระหนกเปลวเดี่ยวนะครับ กระหนกเปลวเดี่ยวนะครับ ใครอยากจะฝึกกาบที่มีการสะบัดยอดอย่างนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้จะสะบัดยอดก็ได้นะ อย่างนี้ก็ได้นะ ไม่ผิดนะครับ อยากจะฝึกสะบัดยอดตรงกาบนี้ก็ได้นะครับ เห็นไหม นี่คือโครงสร้างของกระหนกเปลวเดี่ยวนะครับ ก่อนที่เราจะฝึกโดยที่ไม่ได้ทำโครงสร้างอย่างนี้นะครับ ก่อนที่จะมาฝึกอย่างนี้ได้ เราต้องผ่านกระบวนการรู้ที่มาที่ไป โครงสร้างของตัวกระหนกเป็นยังไงนะครับ ฝึกกันเลยครับ หันหน้าไปทางซ้ายด้วย หันหน้าไปทางขวาด้วยสลับกันนะครับ ตัวเลขกำกับชัดเจนนะครับ แบบฝึกนี้จะง่ายมากกว่าทุกแบบฝึกที่ผ่านมานะครับ ลงมือกันเลย